หลังคาบ้านทรงไหนกันแดดกันฝนได้ดีที่สุดนะครับ คลิปนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับหลังคาหลาย ๆ รูปแบบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe สวัสดีครับทุกคนครับผมมินนะครับวันนี้นะฮะจะพาทุกคนมารู้จักกับรูปแบบของหลังคานะครับว่าหลังคาที่เราเห็นกันทั่วๆไปในบ้านเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกครับหลังคาที่เราเห็นบ่อยที่สุดในยุคนี้นะครับก็คือหลังคาเพิงหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเพิงหมาแหงนมันก็คือหลังคาลาดตรงไปเลยนะครับตัวนี้ครับมันก็จะเผยอขึ้นมาเป็นหลังคา modern ทั่วๆไปเรายกหน้าบ้านเนี่ยให้สูงหน่อยแล้วก็หลังบ้านเนี่ย slope ลงมาหน่อยนะครับข้อดีของเขาคือมันสามารถทำงานง่ายมากเลยมันก็แค่ติดตัวแปรหรือตัวจันทันเนี่ยครับแล้วก็ติดหลังคามาเลยเหมาะกับการใช้ตัว metal sheet สามารถติดบนหลังคาเพิงแบบนี้ได้เลยข้อดีของเขาคือก่อสร้างง่ายข้อ 2 คือระบายน้ำได้ดีนะครับขึ้นอยู่กับองศานะครับยิ่งองศาชันมากๆน้ำก็จะไหลดีถ้าองศาชันน้อยๆน้ำก็จะไหลได้ยากกว่านะครับข้อเสียของเขาคือมันจะสามารถกันแดดเนี่ยได้น้อยกว่าหลังคาที่เป็นจั่วหลายๆคนเนี่ยครับเขาก็จะเลือกทำหลังคาเพิงที่มันมีเพิง2ชั้นลงมามีกันสาดเพิ่มอะไรพวกนี้ครับก่อสร้างง่ายแล้วก็กันแดดกันฝนได้ดีกว่าครับอันดับที่2ครับหลังคาจั่วครับเป็นหลังคาที่เราเห็นมันอยู่กับคนไทยเนี่ยมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะครับหลังคาจั่วเนี่ยก็คือหลังคาที่เป็นแหลมๆแบบนี้ข้อดีของเขาก็คือสามารถระบายน้ำได้ดีกว่าหลังคาที่เป็นแผ่นเรียบนะครับเวลาฝนตกเนี่ยครับน้ำมันไหลลงมาเนี่ยมันก็จะลงข้างๆไปได้เลยไอ้หลังคาแบบนี้ครับมันก็สามารถเลือกวัสดุมามุงหลังคาเนี่ยได้หลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบที่เป็นลอนสั้นลอนยาวความชันมันเยอะเนี่ยครับน้ำมันไม่มีทางย้อนจะเลือกสั้นแค่ไหนมาแปะก็ได้ครับอันนี้ก็คือข้อดีของหลังคาจั่วอันดับต่อมาครับหลังคาฮิปที่หลายๆคนอาจจะเรียกว่าหลังคาทรงปั้นหยาเนี่ยครับตัวนี้มันจะเป็นตัวที่สามารถเข้ามุมได้4ทิศทางหรือ3ทิศทางได้เลยนะครับมันจะเป็นจั่วทุกด้านเลยครับตัวนี้มันจะสามารถระบายน้ำฝนได้ดีเราจะเห็นทั่วๆไปตามบ้านจัดสรรตามบ้านโครงการพวกนี้ครับก็จะชอบใช้เป็นหลังคาฮิปข้อดีของเขาคือเขาสามารถใช้ไอ้กระเบื้องโมเนียนะครับที่เป็นแผ่นคอนกรีตสั้นๆเนี่ยครับปูได้เลยเพราะออกแบบได้เหมาะสมกับการวางที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรมันดูเรียบร้อยดูสง่านะฮะแต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาก็จะมีไอ้ตัวตะเข้สันเนี่ยครับตะเข้รางเนี่ยเวลาลอยต่อของหลังคาเนี่ยมันก็จะมีรางอยู่รางน้ำเนี่ยมันลงมามันก็จะไปรวมแล้วก็จะเดรนลงไปนะฮะมันก็อาจจะมีรอยรั่วตรงนั้นได้บ้างแต่วิธีการแก้ปัญหามันก็ไม่ได้ยากครับแล้วก็ทำรางน้ำให้เรียบร้อยลงไปตรงนี้ครับแล้วก็ตัวขอบของมุมสันของหลังคาเนี่ยครับก็จะใช้เป็นซีเมนต์เนี่ยครับอุดรอยต่อเนี่ยฮะเชื่อมไว้ถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยไอตัวซีเมนต์มันเสื่อมอายุเราก็ต้องคอย maintenance คอยดูแลไปเรื่อยๆครับมันก็จะมีหลังคาที่เป็นดาดฟ้าไอตัวดาดฟ้าเนี่ยครับมันเป็นหลังคาคอนกรีตมันเรียบมากเลยเพราะเป็นดาดฟ้าเราต้องขึ้นไปใช้งานได้วิธีการก่อสร้างเนี่ยครับมันก็จะเทคอนกรีตหนาๆเลยแล้วก็จะผสมน้ำยากันซึมลงไปการทำงานที่มันเป็นคอนกรีตแผ่นใหญ่ๆมากครับมันจะทำงานให้เสร็จภายในวันเดียวเนี่ยมันก็อาจจะทำยากมันอาจจะต้องทำแบ่งช่วงแบ่งรอยต่อในการทำวิธีการทำงานเนี่ยครับมันอาจจะส่งผลให้คอนกรีตของเราเนี่ยครับไม่ได้ประสิทธิภาพมากพอ slope ไม่ได้เนี่ยเวลาฝนตกลงมาน้ำมันขังมันก็จะซึมตามรอยต่อพวกนี้ครับก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นปัญหาหลักๆของบ้านที่มีดาดฟ้าเลยว่ายิ่งไปนานๆเนี่ยพอมันเสื่อมสภาพเนี่ยมันก็ทำให้น้ำซึมน้ำร่วมลงมาได้นะครับจบแล้วครับอันนี้คือประเภทของหลังคาต่างๆนะครับมีปัญหาหรือสงสัยอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ